Lucky Love Lucky in Game ที่ Look Good สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Look Good กันอีกครั้ง ในวันนี้เราจะมีเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ไอเดีย match กางเกงผ้าขาสั้นสายชิลให้เข้ากับทุกสไตล์ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแต่งแฟชั่นเรียบง่ายใส่สบาย match ไม่กี่ชิ้นก็ออกจากบ้านได้ ลองเข้ามาส่องให้ไวเลยค่ะ เพราะในคลิปนี้เรามีแฟชั่นสุดชิคแต่งง่ายมาฝากเพื่อนๆกันด้วยค่ะ และถ้าพูดถึง costume ที่สายชิลขาดไม่ได้ เราว่าน่าจะต้องมีไอเทมกางเกงผ้าขาสั้นติดอยู่ใน list ด้วยแน่ๆ ในคลิปนี้เราจะชวนเพื่อนๆไป mix and match costume กางเกงผ้าขาสั้นสายชิลให้เข้ากับทุกสไตล์ ทั้งสายเกาและสายฝอขอบอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ มาตามไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง match ลุคง่ายๆ ใส่สบายเข้ากับวัยรุ่น ลองหยิบเสื้อยืดสกรีนลายวินเทจมา match กับกางเกงผ้าขาสั้นลายสก๊อตดูค่ะ match เสื้อเชิ้ตผ้าลินินใส่สบายเข้ากับกางเกงผ้าขาสั้น ก็ได้อีกลุคหนึ่งเรียบง่ายสไตล์สาวเกาหลี หยิบสายเดี่ยวคอวีใส่คู่กับเสื้อคลุมเพิ่มความเท่ match กับกางเกงผ้าขาสั้นใส่สบายก็ได้ลุคเรียบแต่มีสไตล์เข้ากับทุกวัย หรือจะลองหยิบสายเดี่ยวผ้าลินินใส่กับกางเกงผ้าขาสั้นใส่สบาย เป็นแฟชั่นที่เหมาะกับซัมเมอร์มากๆค่ะ หยิบเสื้อคอลึกแขนตุ๊กตามา match กับกางเกงผ้าขาสั้นเอวสูง ก็ได้ลุคดูชิคไปอีกแบบ หรือจะ match ลุคง่ายๆใส่สบายแค่หยิบเสื้อกล้ามคอลึก match กับกางเกงผ้าขาสั้น เพิ่มความชิคด้วยเข็มขัดหนัง match อีกหนึ่งลุคแต่งง่ายใส่สบาย ลองหยิบเสื้อเชิ้ตผ้าลินิน oversize มา match กับกางเกงผ้าขาสั้นเอวสูงดูค่ะ ลอง match เสื้อแขนกุดสกรีนลายมินิมอลใส่กับกางเกงผ้าขาสั้นเพิ่มความชิคสายวินเทจด้วยเข็มขัดหนัง ก็ได้ลุคเรียบง่ายใส่สบายเข้ากับวัยรุ่น match เสื้อแขนจีบพองๆ ใส่กับกางเกงผ้าขาสั้น เป็นอีกหนึ่งลุคเรียบง่ายแต่ใส่แล้วมีสไตล์ หรือจะลองหยิบเสื้อยืดสีเข้มมา match กับกางเกงผ้าขาสั้นสีอ่อน ก็ได้ลุคที่เรียบง่ายดูเก๋ไปอีกแบบ หยิบเสื้อกล้ามใส่สบาย match กับกางเกงผ้าขาสั้น เพิ่มไอเทมเสื้อเชิ้ตใส่คลุมไว้ด้วยก็ยิ่งดูชิคเข้ากับวัยรุ่น กางเกงผ้าก็ match ลุคสาย street ได้ แค่หยิบเสื้อยืด oversize match กับกางเกงผ้าขาสั้นเอวสูง เพิ่มไอเทมชิคด้วยถุงเท้าข้อยาว match ลุคเรียบง่ายสายวินเทจ แค่หยิบเสื้อแขนกุด match กับกางเกงผ้าขาสั้นลายสก๊อต เพิ่มความชิคด้วยเข็มขัดหนัง หรือจะหยิบเสื้อยืดลายทางสีเข้ม ใส่กับ blazer สีอ่อน match กับกางเกงผ้าขาสั้น ก็ได้ลุคแสนเก๋ดูเท่ไปอีกแบบ หรือจะหยิบเสื้อเชิ้ตคอกว้างมา match กับกางเกงผ้าขาสั้นในโทนสี earth tone ก็ได้อีกหนึ่งลุคสุดฮอตเข้ากับซัมเมอร์อยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนสายน่ารัก ลองหยิบเสื้อคอเหลี่ยมทรงน่ารักน่ารัก match กับกางเกงผ้าขาสั้น ก็ได้ลุคน่ารักเข้ากับสายหวานค่ะ ส่วนสายหวานซ่อนเปรี้ยว อยากเซ็กซี่ลองหยิบเสื้อ crop เปิดไหล่ match กับกางเกงผ้าขาสั้นเอวสูงก็แสนเก๋อยู่นะคะ สายโบฮีเมียน ลองหยิบเสื้อเชิ้ตลายโบฮีเมียนตัดกับกางเกงผ้าขาสั้นเรียบๆ ใส่คู่กับรองเท้าผ้าใบ ดูแล้วก็ชิคไปอีกแบบ ส่วนลุคนี้เหมาะกับหน้าร้อนริมทะเลมากค่ะ แค่หยิบเสื้อเชิ้ตฮาวาย oversize มา match กับกางเกงผ้าขาสั้นเอวสูงทรงวินเทจแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ หรือจะหยิบเสื้อสายเดี่ยวสีเข้มใส่คู่กับเสื้อเชิ้ตลายทาง match กับกางเกงผ้าขาสั้นเอวสูงก็ได้อีกหนึ่งลุคที่เหมาะกับหน้าร้อน หรือจะเปลี่ยนจากสายเดี่ยวเป็นเกาะอก ใส่กับเสื้อเชิ้ตลายสก๊อต match กับกางเกงผ้าขาสั้นและรองเท้าแตะก็ได้ลุคง่ายๆใส่สบาย match เสื้อ crop ขอบระบายเข้ากับกางเกงผ้าขาสั้น ใส่คู่กับรองเท้าผ้าใบ ก็ได้ลุคน่ารักน่ารัก หรือจะ match ลุคง่ายๆสี earth tone ด้วยเสื้อเชิ้ตผ้าลินิน match กับกางเกงผ้าเอวสูง ก็ได้อีกหนึ่งลุคสุด hip แต่งไปไหนก็ชิค ลองหยิบเสื้อคอวีเข้ากับเสื้อคลุมลายทางซีทรูใส่กับกางเกงผ้าขาสั้นก็ได้ลุคชิลๆเหมาะกับสายเรียบง่าย match เสื้อสายเดี่ยวสีเข้ม ตัดกับกางเกงผ้าขาสั้นเอวสูงสีอ่อน ก็ได้อีกหนึ่งลุคสุดชิคใส่ไปไหนก็ฮอต หรือจะเพิ่ม blazer ลายสก๊อตให้กับลุคเสื้อสายเดี่ยวและกางเกงผ้าขาสั้นเอวสูง ก็ได้ลุคแสนเก๋ ส่วนสายวินเทจลอง match เสื้อยืดสกรีนลายวินเทจเข้ากับกางเกงผ้าขาสั้น เพิ่มไอเทมผ้าพันคอไปอีกนิด ก็ได้ลุคสุดชิคสไตล์วินเทจ หรือจะ match เสื้อกล้ามเกาะอกเข้ากับกางเกงผ้าขาสั้นใส่คู่กับรองเท้าแตะผูกเชือก เป็นลุคแต่งง่ายเข้ากับซัมเมอร์ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ กับ Mix and Match กางเกงผ้าขาสั้นให้เข้ากับทุกสไตล์ พอจะโดนใจสายชิลกันบ้างหรือเปล่าคะ สำหรับใครที่ชอบฟังก์ชันแต่งง่ายใส่สบายของกางเกงผ้าขาสั้น
ก็ลองเอาไอเดียนี้ไป Mix and Match ดูกันได้นะคะ